สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้า มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องเลาะทะเลจ้าพี่น้อง เลาะทะเล ทะเลนี่ก็บ่เคยมาดอกพี่น้อง search หาใน Google ทะเล มาเบิ่งว่าสิมีผักอีหยังให้เก็บ มาเบิ่งว่าสิมีผักคะน้าบ่ คือสิบ่มีล่ะพี่น้องเงียบมิดซีรีอยู่ เงียบมิดซีรีอยู่ โอ้ยบ่มีหยัง ลมวีวีลมว่อยว่อย เย็นเย็นหนาวหนาวหนาวอีกแล้วพี่น้องจ้ามองสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่งบรรยากาศคือสิบ่มีหยังให้ข่อยเก็บดอกมื้อนี้ ฟ้าวอีกแล้วบ่ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศชมวิว คือสิบ่มีผักมีหญ้าให้เก็บพี่น้อง เบิ่งแหน่ แปลนเอิดเติด บ่มีอิหยังในกอไผ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งย่างไปทางพุ่นสิมีอิหยังให้เก็บ โอ้ย มาเสียเที่ยวแล้วมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนอยู่หมดมื้อ <laughs> พอแต่ฝนเซา ฝนหายก็แล่นลง search หาใน Google พี่น้อง search หาใน Google เพราะว่า มาดามบ่เคย บ่เคยมาเนาะ บ่เคยมา ย้ายบ้านมาอยู่ใหม่แล้วบ่ทันได้รู้แหล่งว่า เอ่อทะเล ผักคะนงคะน้าจั่งซี้นะ ที่มาดามไปเก็บเที่ยวแรกเที่ยวแรกก็พู้น ที่มาดามเคยไปเก็บทุกปีทุกปีเนาะจ้ะเนาะบัดนี้บ่ได้ย้ายมาอยู่ทางพี้ บ่มีบ่อนไปเก็บ บ่มีบ่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ทะเลนี่ก็ search หาใน Google จ้ะ บ่มีเลยเงียบมิดซีรี ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย โอ้ยฟ้าวแล้วมาดามมื้อนี้ มาดามมาเสียเที่ยวแล้วมื้อนี้ มีแต่หญ้าอิหยัง บ่รู้บ่มีเลย บ่มีมิดซีรีพี่น้อง บ่มีวี่แววเลยว่าสิมี ผักคะนงคะน้า โอ้ยปีนี้คือได้เก็บคะน้าเทื่อเดียวพี่น้อง ได้เก็บคะน้าเทื่อเดียว ไปเก็บผัด กลับมาบ้านก็มาเป็นไข้พร้อม ไข้ เป็นอาทิตย์เลย โอ้ยนี่ก็ฝนรินอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หันหลังกลับ หันหลังกลับแล้วบัดนี้ บ่มีหยังเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ มาเบิ่งแปลนเอิดเติดอยู่เบิ่งมีแต่หญ้า ทางนี้ก็เป็นหญ้าทางพี่ก็เป็นน้ำทะเล มิดซีรี ย่างไปทางพุ่น ย่างไปทางพุ่นสิมีให้ได้เก็บบ่สิมีโอ้ยพี่น้องจ๋าคิดว่ามาเสียเที่ยวแล้ว ฝนก็ตกโอ้ยแลนฝนก็ไล่คิดว่ามาเสียเที่ยวแล้วพี่น้อง มา มาเจอ มาเจอผักบุ้งมาเจอผักบุ้งทะเลพี่น้องข่อยคิดว่าข่อยมาเสียเที่ยวแล้วบ่เสียเที่ยวแล้วพี่น้องจ๋าบ่เสียเที่ยวแล้วบ่เสียเที่ยวแล้ว มาพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าโอ้ยสวยเลือกได้พี่น้องเอ้ยสวยเลือกได้มีแต่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยป้าดพี่น้องคือโชคดีแท้ขอยละว่าข่อยมาเสียเที่ยวแล้วว่าซั่นดอกป้าดพี่น้องนี่นี่ป้าดอ่อนๆเลยอ่อนๆเลยพี่น้องโอ้ยสวยเลือกได้เก็บบ่ถึกเก็บบ่ถึกพี่น้องฝนก็ห้ำหัวคิดว่าสิคิดว่าแต่สิบ่ได้แล้วพี่น้องผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเอาไหมผักบุ้งทะเลผักบุ้งทะเลไปจะไปไปไปเก็บจะเก็บพี่น้องจ้าเก็บเก็บจะเก็บเจ้าเขาเจ้าเขาฝนสิห้ำหัวอืมสวยเลือกได้ลาวเอาลาวเอาก็จะไปเลือกเอาอยู่บ้านโอ้ยเอากล่องไปทางมือไปทางพี่น้องฝนกะไล <laughs> โอ้ยม่วนคักพี่น้องเอ้ยเก็บผักในต่างแดนม่วนคักฝนกะไลห้ำหัวแบตกะสิเบิดเอ้าอุปสรรคแท้นอคอยมือนี่ปาดอ่อนๆเลยพี่น้องอ่อนคักอ่อนๆเลยจังไปเลือกเอาทีหลังฝนสิตกแล้วฝนสิตกแบตสิเบิด <laughs> โอ้ยม่วนข่อยม่วนผักบุ้งฝรั่งโอ้ยกำลังสิตีโค้งกลับเลยเด้พี่น้องตีโค้งกลับเลยเด้เพราะว่าฝนมันก็ตกเนาะโอ้ยบ่มีหยังดอกฟ้าวฟ้าวมามาเที่ยวนี้มาเที่ยวนี้บ่ได้หยังว่าซั่นปาดพี่น้องเป็นดงเลยเบิ่งนะเฮ็ดจังไดดีปาดเป็นดงเลยพี่น้องโอ้ยปุ่นนะเด็ดดังเปาะเปาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บกองไว้กองไว้ซะก่อนคอยเอาถุงมาใส่เธอเดียวโอ้ยบ่ทันได้หักเลยบ่ทันได้เด็ดเลยหักก่อนจ่อยปาดพี่น้องผักบุ้งฝรั่งไม่ผักบุ้งทะเลผักบุ้งทะเลพี่น้องผักบุ้งทะเลบ่ได้ขนาดทะเลก็เอาผักบุ้งทะเลนี่ล่ะพี่น้องอื แต่ละทะเลก็ผักก็เกิดขึ้นไม่เหมือนกันนะคะ บางทะเลก็มีแต่คะน้าทะเล อันนี้ทะเลนี่มี มีแต่ผักบุ้งทะเลพี่น้อง ผักบุ้งทะเล เจ้าเขาเจ้าเขาฝนที่ตกแล้วพี่น้อง ผักบุ้งทะเลอ่อนๆสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย แบตอย่าฝ่าหมดเด้อแบต เก็บซะก่อน ฝนก็จะสิฝ่ามาตอนนี้ล่ะ เอากล้องคอยกล้องกล้องกล้อง กล้องคอย หมุนไปทุกที เสือพี่น้องเอ้ยมันฝ่าเนาะ ปาด พี่น้อง เป็นดงเลย หลายคัก หลายคักหลายแน่ งามๆเลยพี่น้อง โอ้ยทางบนทางคัก ทางบนทางคัก ผักบุ้งทะเลสวยๆจากพี่น้อง โอ้เก็บข้าวเดียวพี่น้องมึงเนี่ย ข้าวเดียวนะคะ ไปหอบหอบหอบเอา หอบเอา โอ้โหกล่องคอย โอ้ยอ่อนๆเลยพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมันหอย ผักบุ้งไฟแดง กินกับข้าวต้ม โอ้ย สวยๆอ่อนๆหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า เราสิเอาถุงมาใส่เพิ่นพี่น้อง เอาอะ เอาใบแก่ๆมันออก เอาอันแก่ๆมันออกพี่น้อง เหลือแต่อ่อนๆมัน อืม ว่าจะไปเลือกอยู่บ้าน โอ้ยพอดีฝน ฝนมันบ่ลิ่นแล้วพี่น้อง ก็ลิเอาอยู่นี่ล่ะ ลิออกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาแต่อ่อนๆมันเนาะ เอา ใบแก่ๆมันออก อืมหมานๆคือเก่าจ้ะ คลิปที่สี่เด้พี่น้องนี่ สิย่างกลับบ้านแล้วมามาเจอสิกลับบ้านแล้วมาเจอ คลิปนี้คลิปที่สี่ เฮาบ่คุ้นเคยเฮาบ่คุ้นเคยกับสถานที่เนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องย่างหาจักหน่อยพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งงามงาม เบิ่งผักบุ้ง โอ้ยนี่ พี่น้องเบิ่ง งามงามงามคักขนาดเบิ่งแน่ สะออนนำข่อยบ่ ฟ้าวพี่น้อง มามาค่ำๆตอนกลางเว็นฝนก็ตก ฝนตกหมดมื้อเลยมื้อนี้สามมื้อติดกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังดีช่วงอัน ตอนแลงเพิ่นหยุดให้ได้ออก บ่คันก็ สิเฮ็ดคลิป กินอยู่แต่ในบ้านล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยแบตข่อยเบิด